ความหักที่แสนเศร้า เป็นเรื่องเล่าต่อกันมาหลายรุ่นอายุคน ว่าความหักนี่เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน หญิงสาวที่เจ้ามีความหัก ขอให้เจ้าจงเก็บความหักของเจ้าไว้ ด้วยชีวิตที่มีลมหายใจของเจ้าเถิด หากมันเกิดจากกรรม มันก็คงเป็นกรรมที่เกิดจากเจ้า หากว่ามันต้องเศร้า ก็ขอให้เจ้าต้องรู้ว่าเจ้าต้องปล่อยวาง ชีวิตที่มีลมหายใจ มันยังสร้างอีหยังได้หลายกว่าเจ้าสิมาตายแบบงงๆคือนางอัว หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร นำพาพี่น้องมาพบพ้อกับการแสดง ขูลูนางอัว เดอะมิวสิคลในโอกาสนี้เชิญครับ
อ้ายถามอัวแน่ อ้ายเป็นหยัง อ้าย ลูกเป็นหยังนี่ เนี่ยหนาคือแดงแท้ อ้ายจะเป็นหยังคือเฮ็ดคือจังมีเรื่องหนักใจ
อายจะสิปรึกษาไผ
บอกมาไวๆสิให้ปรึกษา
เว้าอีหลีเด้อ ห้ามตัว
อัวสัญญา
และในใจก็มีอยู่ว่าอายหักอัวจ้าอัวหักอายบ่
อ้ายอย่ามาตัว อัวบ่เชื่อ
บอกเคยตัวไผจากอย่างอายสิบ่ตัว สาบานหน้าไฟกูลูกตายหักตัวนางฟ้าดินลมก็มาเทมาขอหักตัวนางจนโลกสลาย ว่าจังไหนน้องว่าหักอายบอกตอบหน่อยจอมขวัญ
หักอายกูรู้คือกั
สองเรารักกันหอมหน่อยได้ไหม
น อุ้ยอย่ามาเด้อ หักน้องหักอายจ้า
กูรู้นางอัวสัญญาหัวใจฟ้าดินมาลาย จะไม่เปลี่ยนแปลง สัญญาเลยเด้อ ว่านางอัวสิให้ไอ้กูลูกคนเดียวเท่านั้น
ว่าสัญญาจ้า
จะตัวไอ้กูลูกเด้อ
สิตัวอายเฮ็ดหยังหักอายนั่นล่ะ
ในชีวิตไอ้กูลูก มีตั้งแต่นางอัวผู้เดียวเท่านั้นละ
เอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้
ยโอ้ลูกว่าเฮ้ยสูมาจูจีดูดีกันอยู่หมองนี่เฮ็ดหยังวะ
ย
แม่นหวานกันกูละอิจฉา
นี่คุณลูก มึงก็คบกับอ้วมาโดนแล้ว มือใดมึงสิไปตรงไปแต่งเอาอ้ววะ
โอ้ยเศร้าในบอกจ้อยบักฮานี่บ่รู้เรื่องหยังอีกแล้ว
เอา เป็นหยัง
อุ้ยแม่จันท่าน่ะแล้วบ่มีทางยกว่าให้บอกคุณลู่ดอก แล้วบ่มักบอกคุณลู่ย้อนบอกคุณลู่นี่มันจน อีกอย่างแม่มึงอีกบอกคุณลู่ขี้ทีขี้ทีผิดกันกับแม่จันท่าย้อนเรื่องบอกสมเกี้ยงหน่วยเดียว
ฮะปักสมเกียงหน่วยเดียว
แม่นแล้วอีกอย่างนะที่สำคัญเลยอ้วมันก็มีครูมันอยู่แล้ว นั่นก็คือขุนล่างทางที่ดี มึงเลิกอยู่กับอ้วเถอะกูอยากข้อมึงขาดไปคุณลู่
บักจ้อย มึงก็ให้เกียรติคุณลูกนางอ้วเนี่ย
เว้าอีหลีเหรอเนาะสู
เฮ้ยสูสูสูคุณล่างมา
เอ้า
กูลางกูลางกูลางมาแล้ว
หยุดหยุด จับบักคุลูไว้ อัว กลับบ้านเฮาไปอาบน้ำขัดผิวชวีวัน แล้วเขาแต่งงานกับอ้ายสนออัวเนาะ
แต่งงาน
แมน
ว่าจริง ว่าแมนอ้วบ่เสือ
สิบ่เสือก็แล้วแต่ แม่อัวแม่จันทาได้เอาข้าวสินสอดไปเรียบร้อยแล้ว จังใดอัวก็ต้องแต่งกับอ้าย
ท่านคุณลูก ท่านคุณล่างเจ้าค่ะ อัวคือสิแต่งงานกับท่านบ่ได้ดอกเจ้าค่ะ
มันเป็นหยัง
เพราะว่าในใจของอัว มีแต่ไอายคุณลูกผู้เดียวเท่านั้นเจ้าค่ะ
ฮะ ย้อนมากี่ข้านี่บ่ อัว อีกสามมือจังไดอัวก็ต้องมาแต่งงานกับอ้าย ขันอัวบ่มาอัวอยากให้บักนี่มันข้อขาดตายไปซะ
บ่เจ้าค่ะ ไอ้ ช่วยอัว
ถึงเจ้าบ่หักกะสร้างถึงเจ้าสั่งอ้ายตามสร้างอ้ายเป็นขุนลางที่ไม่สนใจ ที่จริงก็ขอพรใจเจ้าจนเจ้าไว้ต้องอยู่เป็นลางรู้อย่าหวังได้เจ้าได้ขออ้วขอเมียอ้ายคู่รู้จังหลายจังจังกระดังคุณลูกอยู่นะจะคุณล้านพอนั้น พอนั้นได้พอนั้นพอนั้นสามมือไม่ถือเอาขันหมากกองยาวนั้นจะให้มาสู่ขอแต่งงานเมียอ้าย เป็นเมี ยอาย ลูมันดีมองใดมันได้หัวใจเจ้าไปบ่ลาแก้วแหวนเงินทองอายเป็นของละบ่ตา รักน้องลาด้วยความยากที่เอาไว้ เมียอายผู้รู้จะว่าจังใดกะสังเรื่องความไปหาคุณหลายพอนั้นทอนั้นในทอนั้นทอนั้นของสาผู้ได้เจอเอาขันหมากกองยาวนั้นจะให้มาสู่ขอกันดาเป็นเมียอาย สู่ขอกันดา ไปนอ สอน ตามมันไป
อัว เป็นอย่างความหักของเราสองคน มันคือมีแต่อุปสรรคแต่อัว เป็นจังไดเนาะ เราสองคนสิได้อยู่นำกัน
อ้าย อัวเสือ มันต้องมีจักทาง ที่เฮ็ดให้เราสองคนได้อยู่นำกันตลอดไปได้อ้าย
ภาษามักสมเกียงน้อยเดียว มันเห็นในความหักของเราสองคน ต้องเพมากปานนี้เลยบ่อัว อัวจ๋า ไอ้คือสิอยู่น้ำอัวบ่ได้อีกแล้ว จังซั่น อัวตามใจแม่ของอัวซะเด้อไอ้กลับซะก่อน
เดี๋ยว ไอ้คุณลูก อยู่น้ำอัวจะเข้าก่อนได้บ่อ้าย
ฟ้ามืดเมฆฝนบ่ตกก็สา ฟ้าสดใสสว่างกำลังจะคืนมา อยากให้หาเขาตอนนี้ เป็นคือจังกับฟ้า อยากให้หาอายกับน้องลา คือฟ้าหลังฝน เขาสิเข้าพาเจ้าป้อนไข่เป็นของผู้อื่น หากเขาที่เคยวางชื่อคงจบลงหน้ามน อยากหยุดเวลาเอาไว้ เพียงแค่เฮาสองคนฟ้าสิรู้ดินลมบ่สน บ่ยอมให้หน้ามนไปเป็นของใคร สิพาเจ้านี้ก่อนเข้าพิธีก่อนเขาสิป้อนไข่สัญญาสิพาหนีไกล ไปที่มีแค่เฮาสอง เบิดชีวิตอายสิ่งที่ต้องการนั้นคือน้องสิบ่ยอมให้เจ้าแต่งดองเป็นของผู้อื่น อ้ว หนีไปน้ำอายซะอ้ว ไปอยู่หมองที่มีเต้าสองคน อายสิพาอ้วหนีไปไกลที่สุด
น้องสิหนีไป ไปอยู่กับอายขอเพียงมีสองเฮาสิบ่ยอมไปเป็นของเขา สิบ่ยอมให้เขาป้อนไข่ เบิดชีวิตน้องนี้ ยก ให้อายคนที่สิเข้าพาขวัญป้อนไข่ คืออายคนเดียว
อ้ว อ้ว ไอ้สิซอยไปเก็บของ ไอ้สิพาออกมาหาผัวอยู่ต้นขวางเด้ออ้ว พ่อกับพ่อไปเก็บของเก็บของเก็บของหาเด้ออ้วสัญญากับไอ้แล้วมันบ่อ้ว เดี๋ยวไอ้สิพอมาหาเด้ออ้ว
อายกลับมาหาอัวเด้อ
พ่อกันนี่ซอยแม่
อัวทาเด้ออาย
งามหนาเหลือเกิน
นี่ต้องหาไปไว้ไปพุ่น
อีอ้วน บักโท อีขี้ข้าอีหน้าหมาอีซาดวมึงเห็นหยังมาหันฮะ
ก็กอดกันละกอดกันอ้อม
เจ้าเป็นหยังคือบ่บอกหลาน
บ่บอกจะไหนบอกหลายเทียแล้ว เขานัดกันมาสวดมนต์นี่สามสี่เทียแล้ว
อีหลีบ่
อุ้ยบอกหยาบบอกมึนอีหลีเบ้าจนปากที่สีกคู่คู่ดากแล้ว จักมันเขี้ยวได้ไผอีหานี่จัดการมัน
นี่แหละมันเชี่ยวได้แม่มันมันหีเชี่ยวได้แม่มัน
บักกอกนี่
แม่
อีอ้ว อีหมาเลือดเน่าเจ้าบ่เลือกยาม กูเลี้ยงมึงมาพามึงใหญ่ กูคือบ่เคยสอนให้มึงเฮ็ดแบบนี้
แม่
มึงคือกล้าพาผู้ชายมาตบตูอยู่เฮือนแบบนี้ฮะ
แม่ แม่จ๋า ว่าไอ้ขูลูจ้ะแม่
อีอ้วน มึงเว้าได้จังได ฮะ มึงเว้าได้จังไดว่ามึงฮักบักขูโล
เออ
ตอนนี้น่ะนะ ขุนล่างเขาเอาสินสอดทองมันมาให้กูแล้ว
แม่
มึงจะต้องแต่งงานกับขุนล่างคนนั้น
หมอจ้ะแม่
ยื่นคำขาดไปเลยแม่ยื่นคำขาดไปเลย
แม่
จัดการมันได้มันยังปฏิเสธเฉยน่ะ
มึงสิฮักมันเฮ็ดหยังบักขูลูกกูถามมึงเนี่ย กูถามมึงเนี่ย กูบ่มักโคตรมันตระกูลมัน มันขี้ขี้แต่บักกอกเกี้ยงน้อยเดียวมันก็บ่ให้กูกิน กูบ่เอาคนแบบนั้นมาเป็นดองกับกูก็แล้วกัน
แม่จ๋า เอื้อยอ้วนน่ะบ่ได้ฮักพ่อใหญ่ขุนล่างจักหน่อย แม่สิไปบังคับเอื้อยได้จังไดจ้ะแม่
จัดการนิดหน่อยๆน่ะน้ำเล่นน่ะ
ปัดติโท มึงกับอีกผู้หนึ่ง มึงหูเห็นเป็นใจให้เขามาหากันแม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่
นิดหน่อยๆ
แม่นบ่ ฮะ อีอ้วน กูขอเงินคำขาดกับมึง มึงต้องแต่งงานกับขุนล่างเท่านั้น สำหรับความหักของมึงกับขูลู มึงมักมันหลายแม่นบ่ เอามึงตายแล้วนี่ ตายแทนพวกเขาดิ ว้ายจะเป็นกูสวย
หน้าบ่มักดีเฮ้ย
เอื้อย เอื้อยเจ็บหลายบ่จ้า เอื้อยอย่าออกไปใส่เลยเด้อ เอื้อยเชื่อแม่เถอะ ถ้าเอื้อยออกไปนะ แม่เราสิขังเอื้อย
เฮ็ดบ่ได้ บ่ได้
เอื้อยสิบ่ได้พ่อน่ะไอ้ขูรู้เลยได้เอื้อย เชื่อแม่เฮาเด้อเอื้อย
อ้ายคุณลูกจ๋า เป็นอย่างความฮักของเราสองคน มันคือมีแต่อุปสรรคแท้อ้าย ไอ้คุณลูกจ๋า หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เราสองคน ได้อยู่น้ำกัน ได้ฮักกันตลอดไปนะจ๊ะอ้าย แต่ชาตินี้ ความฮักของเราสองคน มันคือสิเป็นไปบ่ได้ แม่บ่เข้าใจอัวเลย สาวโส โศกา น้ำตา ตก ดังภูเขาในอกณตอนนี้ มันหนักหน่วงหลายแด ดวงฤดี หาทางออกบ่มี หนทางใด ตัดสินใจคิดสั้น ให้ดับดิน ปัญหามันคงสิ้น ดอกดับหาย จำไว้เด้ออายคู่ลูก อัวหัก อาย มีชาติหน้าฉันใด ขอเคียงคู่ เพ้อพรำพองน้ำตา ไหลเป็นสายเลือด คนในโลกนอกจากอาย บ่รวมหอม เอื้อมหยิบเอา ผ้าไหม ที่ถักทอ เพื่อผูกคอให้ดับดิ้น สิ้นมาลาย ขอเอาต้นจุดใหญ่ ในที่นี้ ดับชีวิตนี้เหมื บ่สำหมาย เอาไม้ผูกเป็นบ่วงแขวนคอ อัวลาก่อนเด้ออายยอดดวงใจไอ้คู่ลู
เฮ้ยจอยกูสิพานางอัวหนีไปไกลที่สุดพวกมึงบอกเขาไปว่าแม่นบ่ว่า ว่า ว่าจ๋าว่า ว่าว่าว่า
มึงถ่ากูอยู่นี่เด้อคุณลูกกูจะไปหาคนมาซอย
ว่าเรียกว่าเฮ็ดแบบนี้เสียว่าเฮาสองคนสิหนีไปนำกันเสียว่าเฮาสิหนีไปให้ไกลๆแต่ว่าเป็นหยังคือถิ่มอ้ายให้อยู่ผู้เดียวจังซี่วะก็มาหาอ้ายก่อนว่าก็มาหาอ้ายก่อนว่าแม่จึงขึ้นมาหาอ้ายก่อนว่า อยากสิเชื่อว่าภาพตรงหน้าเป็นความจริง อยากให้เหตุการณ์ทุกสิ่งมันเป็นความฝัน ตื่นขึ้นมาบอกอายได้บอกเป็นหยัง โนจังคิดสั้น ผู้ตายภาพเขาจากกันทิ้งอายไว้ โอ้ยอัวเอ๋ยใส่ว่าเจ้าสิทา โอ้ว่าอายมาหาตามสัญญาไว้ ใส่ว่าเจ้าสิรอ ใส่ว่าเจ้าสิหนีไป ขาดเจ้าอายสิขาดใจ น้องลาหูบ่ มันอยู่บ่ไหวเมื่อข้างกายของอายขาดนาง ขาดเจ้าเดินร่วมทาง อายไปต่อบ่ได้ เมื่อบ่มีเจ้า บ่มีหอดแหงสิหายใจ บ่ตายก็ซ้ำตายชีวิตเบิดความหมาย หากบ่มีเจ้า ว่า บักขุนลานมันเสียลำเผาท่านเพคะ โอ้ยอัวเอ๋ยใส่ว่าเจ้า โอ้ อายมาหาตามสัญญาไว้ ใส่ว่าเจ้าสิรอ ใส่ว่าเจ้าสิหนีไป ขาดเจ้าอายสิขาดใจน้องลา ก็ มันอยู่บ่ไหว เมื่อข้างกายของอายขาดนาง ขาดเจ้าเดินร่วมทางอายไปต่อบ่ได้ เมื่อบ่มีเจ้า บ่มีหอดแหงสิหายใจ บ่ตายก็ซ้ำตายชีวิตเบิดความหมาย หากบ่มีเจ้า ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เฮาสองคน ได้เกิดมาหากันอีกนะอัว
เอาขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้อง